ร้านนี้ก็ ขายแบบบ้านๆนะครับมีหวกนำเด้อพี่น้องนี่มีหวกมีเห็ด สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ผมมาที่ บ้านสาวเอนะครับ มื้อนี้มีตลาดนัดนะครับพี่น้อง มีโอกาสได้มาจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ก็เลยมาเห็นตลาดนัดตลาดนัดนี่คือตลาดนัดบ้านเสาเอนะครับ บ้านเสาเอก็อยู่ อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็เลยพาพี่พาน้องมาเบิ้งตลาด บ้านๆครับตลาดบ้านๆนี่ครับเพิ่นเริ่มตั้งแล้วครับ เข้ามาก็เจอเลยครับเนี่ย นี่เป็นไส้กรอกหมูครับแล้วก็มีแหนมครับ คนกับยางบ่ทันหลายครับพุ่นละช่วงหกโมงพุ่นละครับ ด้านนี้ก็สิเป็นหมาล่าแล้วก็เป็นยำครับพี่น้องร้านนี้ มีหมาล่ามียำด้วยครับ นี่ก็สิเป็นของทอดเป็นไก่ทอด เป็นไส้กรอกเป็น หลายอย่างครับ ด้านนี้เป็นเป็นกะเพราครับกะเพราถุงละยี่สิบนะครับผัดเผ็ด นี่เป็นพวกผลไม้พี่น้อง แนวอยากแนวกินหลากหลายแล้วพี่น้องนี่ขนมหวานครับ ร้านนี้ขนมหวาน มาด้านนี้ก็เป็นหมูปิ้งกะทิสดครับ ไก่หมักขมิ้นไม้ละห้าบาทนะครับ มันมีข้าวเหนียวนำครับ
ห้าบาทเลยครับ
นี่เป็นร้านขายหมูครับพี่น้อง
ครับครับ เมาอ่ะ
ส่วนด้านนี้ก็เป็น ขายทุเรียนครับขายทุเรียนแล้วก็ผลไม้ครับ
ไม่มีผู้ย่างให้ ตอนนี้ไหม อันนี้โลนึง
มีขายผักครับมีบักเขือ นี่ครับบักพริก ถุงบักใหญ่ครับ ถุงใหญ่ๆครับถุงละยี่สิบครับพี่น้อง เออเห็ดเข็มกับนี่พี่น้องเห็ดเข็ม ร้านนี้สีร่วมผักครับ รวมผักต่างๆครับ ด้านนั้นก็เป็นของทอดครับพี่น้อง หลากหลายอีหลีครับหลากหลาย ปลาผง ปลาทู่ครับ มาด้านนี้เป็นขนมครับขนม เป็นถังเงินถังทองครับ ร้านนี้ลูกชิ้นครับพี่น้อง ลูกชิ้นหนึ่งสมุนไพรครับ พร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดครับ เดี๋ยวเพิ่นก็ขายลูกชิ้นเป็นถุงๆน้ำครับ
วันนี้เท่าไหร่นี่
ใครอยากได้แบบหนึ่งสำเร็จรูปก็ซื้อไปได้เลยนะครับนี่ หนึ่งสำเร็จรูปพร้อมน้ำจิ้มนะครับพี่น้อง
ก้อนก้อนไหนก็เฮ็ด
ส่วนร้านนี้ผู้ใดมักจุครับผู้ใดมักจุมัก เนื้อนะครับนี่เป็นชุดๆเลยนะครับพี่น้อง
จังไดคะเอาแบบใดเนาะ ซอยจุก็มีเด้อค่ะร้อยยี่สิบ
นี่ครับพร้อมน้ำจิ้มนะครับร้อยยี่สิบครับ ไปฮอดกระจุได้เลยครับ
เสียบปลั๊กนี่ดิอันนั้นเสียบแล้วบ่
นี่ก็เป็นผลไม้ครับพี่น้องเป็นมังคุดเป็นแก้วมังกรเป็นเงาะเป็นแตงโมครับ เห็ดเผิงขมก็มีพี่น้องเห็ดเผิงขมนี่ อันนี้อีหยังมันกิซ่อนครับ นี่เห็ดเผิงขมถุงละห้าสิบครับ นี่เป็นขนมครับพี่น้องชิ้นละห้าบาทครับ
เสียบเสียบด้วยเด้ออันนั้นเสียบยาก
อบเอออบอบถูกต้องอบเออ โอแม่นเขียดเด้ออบอบเออ
โอ้นี่กบน้อยครับพี่น้องกบน้อย กบน้อยครับ แล้วก็เห็ดขมนี่ก็ห้าสิบบาทครับถุงลาบไก่มีหมกหน่อไม้มีหมกปลานิ่นครับ มีไข่หมึกปูอัดปลาไข่ทอดครับพี่น้อง ก็มี ปลาทูครับ ปลาทูเข่งละสี่สิบสามสิบห้าเข่งละสามสิบครับ มาด้านนี้ก็เป็นไก่ทอดหาดใหญ่นะครับ นี่ก็คือบรรยากาศนะครับตลาดตลาดนัดบันเซาเอครับ ตลาดนัดบันเซาเอสิมี วันอังคารแล้วก็ วันศุกร์นี่แหละครับ
คูเวเลสหูฟังไร้สายนะครับ วันนี้ก็ได้นำมา
ถือว่าอาหารการกินหลากหลายเด้อพี่น้อง
เชิญได้เลยนะครับ
ไม่ว่าสิเป็นอาหาร บ้านๆครับ บักหอยก็มีแล้วครับพี่น้องบักหอย คุณ
เรียนเชิญได้เลยนะครับผม หรือว่าจะเป็นลำโพงบลูทูธเสียบเมมเสียบชาร์จเสียบไว้นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธแบบไร้สาย
ด้านนี้เป็นไก่ป๊อปครับไก่ป๊อป
เรียนเชิญได้เลย
ชิ้นละสิบบาทสิบสองบาท
และมีมอกนะครับที่สำคัญเป็นซอฟต์เบ
ไก่ไม่มีกระดูกสิบห้านะครับ
ให้นะครับ
นี่
ก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ
นี่ปลานิ่นสดๆเผาใหม่ๆครับพี่น้อง
ที่ชาร์จชุดชาร์จหัวชาร์จอะแดปเตอร์นะครับชาร์จบนรถชาร์จในบ้านนะครับชุดแปลงหัวแปลงหัวไทซี
ตัวละร้อยตัวละร้อยยี่สิบครับ ด้านนี้ก็สิเป็นเสื้อผ้าเด้อพี่น้องเนี่ย
หัวยู เอส บี นะครับวันนี้ก็นำมาจัดรายการลดราคานะครับ
เดือนนี้เป็นเสื้อผ้า
อุปกรณ์ไอทีนะครับจากร้านกัตบายโฟนนะครับทีมงานกัตบายโฟนของเรานะครับผม
ส่วนอาหารการกินก็สิ อยู่
งานแท้งานการันตีนะครับ
อยู่ด้านพุ่นคืออาหารการกินครับพี่น้องอยู่ด้านพุ่น
จัดรายการให้นะครับวันนี้เรียนเชิญนะครับแวะกันมาที่บูธกิจกรรมของเรานะครับสินค้านำมาให้กันหลากหลายเลยนะครับผม
โซนนี้ก็สิเป็นเกี่ยวกับพวกไอ้ เสื้อผ้าครับ
รับประกันทุกตัวนะครับเอาไปแล้วเสียพังใช้งานไม่ได้นะครับก็เอากลับมาเปลี่ยนกลับมาเคลมกันได้เลยนะครับผม
เป็นเสื้อผ้าเป็นของใส่เป็น
เรียนเชิญได้เลยนะครับแวะกันเข้ามาดูเข้ามาลองสอบถามได้นะครับสินค้าราคาหลักร้อยนะครับนำมาเซลล์ให้ในราคาหลักสิบเท่านั้นนะครับผม
ฟิล์มกันรอยอย่างนี้ครับพี่น้อง
แวะกันเข้ามาดูได้เลยนะครับ
สิร่วม
ใช้งานได้กับทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับไม่ว่าจะเป็น Samsung Oppo Vivo
รวบรวมแนวชาร์จแนวใดแล้วครับพี่น้องมองนี่ มอสโมบายใน เครือ
Xiaomi Realme Huawei Vigo ทูดี
กัสสบายจำหน่ายอุปกรณ์มือถือแล้วครับ
แท็ก เอ เอสนะครับวันนี้นำมาจัดรายการ ให้กับลูกค้าทุกท่านเลยครับเรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญแวะกันเข้ามาดูเข้ามาลองสอบถามกันได้เลยนะครับผม
คนก็เริ่มมาแล้วพี่น้องคนเริ่มมายางแล้วครับ ถือว่าตลาดนี่ก็คึกคักอยู่เด้อพี่น้อง บ่บ่เงียบเหงาเด้อครับ นี่ครับมองนี่ก็สิเป็นพวกปลาหมึกครับอาหารทะเล บ่ว่าสิเป็นบักหอยแครงกุ้งนะครับนี่ ถือว่าตลาดนี้คึกคักครับ เพราะว่า มีโรงงานน้ำตาลอยู่หมู่บ้านนี้ครับ คนก็เลยหลายพี่น้องจักน้อยนี่หลายกว่านี้ครับตอนนี้เขาบ่ทันได้เลิกงานมาอยู่ครับ
มันเป็นพื้นๆใบอันนั้นอ่ะ
ร้านนี้ก็ ขายแบบบ้านๆนะครับ มีหวกนำเด้อพี่น้อง นี่มีหวก มีเห็ด
ครับ เป็นอย่างจ้าถามไหนได้จ้า ยี่สิบบาทจ้า ยี่สิบบาท
เห็ดผึ้งขมพี่น้องเห็ดผึ้งขม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณหลายๆด้วยครับพี่น้องที่เข้ามาติดตามมารับชม ถือว่าวันมื้อนี้ผมมีโอกาสได้มา ต่างจังหวัดครับ มาอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็เลยพามาชมบรรยากาศตลาดบ้านเฮาเนาะครับพี่น้อง